โอ้โห
ชิวเกิน
โอ้ยนั่งสบายอยู่แล้ว
เออ ยืนหน่อยดิ
เนี่ยมาในงานถ่ายเลย
แหม่เหมือนตะแปะในตำนานน่ะ
อืมว่าขาดดูทรงแล้วอะ
ว่าเต้เราเสียหายเลย
เอาโดนแล้วฝั่งนู้นก็โดน
ไอ้อ้วนเอา
เอาแล้วเอา
เอา
เฮ้ย
แล้ว
เออ
เอาแล้ว
ไอ้อ้วนมึง
ไอ้อ้วนจะขึ้นก่อน
ขึ้นมาตะเพียน
โอ้ยขาดมาแล้ว
โอ้
อาร์ต
กระพงป่ะ
ไหน ไม่ยอมมาเลยเนี่ย
โอ้โห
หนักมาก
อ๋อกระพงกีตะกร้อ
อาร์ต
อ่ามึงต้องมาใช้บริการเหยื่ออีกแล้ว
ระยะนี่ พัด
อัดแรงไป
ปาดหัวเลย
เฮ้ยทางนี้
ปาดเหงื่อเลย
มานี่นู้น
ไม่มา
คันคันคันเราไม่ค่อยดีเต้ค่อยๆไป
เหมือนนักฟุตบอลที่ยิงลูกโทษไม่เข้าอ่ะ
เออ คันร้อน
โดนอีกห้าสิบห้า
ดูดิครับน้องๆนี่
ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
ตะเกียบ
เออ
โอ้ปาด
อะไรครับเนี่ย
จัดเว้ย
มันอยู่ตรงไหนวะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้วเต้
ฝ่ายทำได้ไหม
ใหญ่นะเนี่ย
โอ้ใส่ลอก
ฮะ
ใหญ่
ไหนว่าเอ็นเบ็ดอ๋อ มันนะมันว่าอยู่แล้วนะ
นุ่นก็เยอะอีกแล้วนะ
ไหน
เนาะ ไหนนะ
พี่ไก่เขาให้พี่ไก่แล้วนะกลับบ้านด้วย
เนี่ย แก
อืม
เต้แน่นอนเลยว่าหมาจริงเลย ตีอยู่กับพี่ตีเป็นชั่วโมงอ่ะตี ไม่ไปไหนอ่ะ
ถึงเหรอไม่ถึงมั้งไม่ถึงชั่วโมง
ทำบาปได้เยอะ
โอ้ยดูดิจะหักเอา
โอ้ย้
โอ ย
จะได้กิน
ยุ่งแล้ว
อันปลาอะไรอะ
ยุ่งแล้ว
เอออย่าให้เข้าเข้าตรงนั้นนะเต้
โหนั่นปลาอะไรวะคูเหรอ
เต้ยื่นยื่นยื่นมาไม้พี่ก็ได้เต้มารับฝั่งนี้หรือว่าไง
ไปในป่าแล้วเหรอ เนี่ย
ครับจระเข้มันจะแรง
โอ้เข้าวะ
ไม่รู้
ถ้าเข้าเรียบร้อย เต้ลงไปได้ อ่าเดี๋ยวพี่จับไปให้
ที่ที่ทุบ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 ป่าตรงนั้นนะ
มันมันเข้าตรงนี้
ทุบทุบป่า ทุบทุบป่าตรงนั้นนะฉันออกมาเนี่ย เนี่ยฮะ
โอ้ยเหี้ยใหญ่ด้วย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไปไปยัง
ออกออกแล้วออกแล้วเฮ้ยทุบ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 ออกมา
เนี่ยอันนี้ไม่ขอ
ชิว
ชิวชิว
ได้หรอก
ได้ออกมา
เป็นยาอ่อน
ตั้มอ่ะ
พอกันเลยสองคน
ออกมาโอ้โห
ตั้ม
โคตรใหญ่น้องขอสวิงหน่อย
พี่ตั้มอ่ะ
นี่นี่ตั้ม
นี่พี่ตั้มนี่
โคตรใหญ่อะ
คนใจ
ติดป่าแล้วติดป่าแล้วตักเอาเลย
ไหนวะข่อยลุ้นเดี๋ยวคน
เฮ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้วออกมาออกมาแล้ว
โคตรใหญ่อะ เออนี่กระทังนี่แหละอ่ะพานให้
ไหนวะอุ้ยนั่นอ่ะอุ้ยตัวเบลอเลย
อุ้ยเร็วมันติดอยู่เร็วเร็ว
โคตรใหญ่อะ
อุ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้
ว้าว
My God
ใหญ่กว่าเมื่อกี้
เฮ้ยสายสายสาย
โชว์โชว์โชว์
สายติดเลย
ปล่อยปล่อยปล่อยไปนี่มันพี่ปากปาก
เดี๋ยวสายติดไอ้นั่นสายติด
ดึงไว้ก่อน
ผมจะดูปลาดูลูกด้วยแต่เห็นลูกตกน้ำกูเก็บน้ำ
โอ้ใหญ่ ตั้มถือดิ
ดูได้ทัน
My God
ตั้มอย่าดึงสายสายติดเลย
สายติดอยู่สายติดอยู่
เต้จับมือที